สำนักการระบายน้ำ กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับข่าวสำนักการระบายน้ำ วันนี้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้ลงพื้นที่ที่ประตูระบายน้ำจุฬาลงกรณ์จังหวัดปทุมธานี เพื่อติดตามสถานการณ์ปริมาณน้ำที่จะไหลลงผ่านพื้นที่กรุงเทพมหานคร และระบายลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามกันค่ะ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พร้อมคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานคร และคณะผู้บริหารสำนักการระบายน้ำ ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำที่ประตูระบายน้ำจุฬาลงกรณ์ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตสายใต้ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี โดยมีเจ้าหน้าที่กรมชลประทานให้การต้อนรับและบรรยายสรุปข้อมูล ซึ่งได้รับการยืนยันจากกรมชลประทานว่าสามารถบริหารจัดการน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้ ถึงแม้ระดับน้ำในคลองรังสิตประยูรศักดิ์จะสูง แต่ก็ยังไม่ถึงระดับน้ำในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เกิดปัญหาอุทกภัย ขณะเดียวกันกรุงเทพมหานครมีความห่วงใยพื้นที่ในจังหวัดปทุมธานีที่มีระดับน้ำสูง จึงพิจารณาเปิดบานประตูน้ำคลองสองสายใต้ เพิ่มโดยอยู่ในระดับที่สามารถบริหารจัดการน้ำได้ และขณะนี้กรุงเทพมหานครยังไม่มีพื้นที่ใดที่มีปัญหาน้ำท่วม มีเฉพาะน้ำท่วมขังรอการระบายเฉพาะในช่วงที่มีฝนตก ซึ่งสามารถระบายน้ำได้ภายใน สองถึงสาม ชั่วโมง
ก็วันนี้มาที่ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์นะครับ ซึ่งเป็นประตูน้ำสำคัญของกรมชลประทานในการที่จะบริหารจัดการระดับน้ำใน คลองรังสิตนะครับ แล้วก็ระบายน้ำในคลองรังสิต ลงไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ขอเรียนให้ทราบว่าการมาเยือนวันนี้ก็ได้ยืนยันสิ่งที่ได้ รับทราบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ และผมขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสถานการณ์ในปีนี้สำหรับกรุงเทพมหานครนะครับไม่ ไม่ใกล้เคียงเมื่อปีห้าสี่เลยนะครับ ในขณะนี้ทางได้รับการยืนยันจากกรมชลประทานว่า ระระดับน้ำในเขื่อนป่า เขื่อนป่าสัก สูงนะครับแต่ว่า ในขณะนี้ก็อยู่ในสภาพที่สามารถบริหารจัดการได้นะครับดังนั้นผลกระทบต่อกรุงเทพมหานคร คงไม่เหมือนเมื่อปี ห้าสี่ นะครับ แล้วก็ถ้าดูตัวเลขต่างๆรวมถึงระดับ น้ำในคลองรังสิตแล้วเนี่ยนะครับ ก็ เช่นเดียวกันครับก็ยืนยันว่าสถานการณ์ไม่ได้ใกล้เคียงเมื่อปี ห้าสี่ นะครับระดับน้ำในคลองรังสิตในวันนี้เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วหนึ่งเมตรสี่สิบเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง วันนี้เมตรหกสิบนะครับเหนือเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางสูงขึ้นแต่ว่าก็ยังถ้าเทียบกับปี ห้าสี่ นะครับยังไม่ใกล้เคียงปี ห้าสี่ คือสามเมตรแปดสิบ
ด้วยรักจากใจ ที่เธอมีให้กัน ด้วยเสียงสวรรค์ที่เธอสร้างฉันมา จะขอขอบคุณ ตอบแทนด้วยสัญญา จากนี้จะทำสิ่งที่ฝัน ความหวังความหวังที่คนกรุงเทพฝากไว้ จะเป็นแรงใจที่ผลักดันฉัน จากนี้ด้วยเรี่ยวแรงที่มี ฉันขอทำความดี ทุ่มเทชีวิตนี้สร้างสรรค์